หมอซยอนตัดสินใจให้ลูกลาออกจากโรงเรียนนั้นแล้วล่ะฮะแล้วก็ย้ายไปโรงเรียนใหม่แน่นอนว่าลูกสาวหมอซยอนยิ้มด้วยใบหน้าระรื่นเมื่อรู้ว่าคุณครูที่กัดเธอนั้นจะถูกจัดการพร้อมกันนั้นก็ได้ชวนแม่ของเธอเนี่ยไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งหมอซยอนสงสัยว่าลูกสาวเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่นะครับซึ่งหมอซยอนเนี่ยก็คิดว่าลูกสาวเนี่ยอยากจะกลับไปเรียนโรงเรียนเดิมนะครับแต่ซะที่ไหนได้อาจารย์ที่ลูกหมอซยอนพูดถึงก็คือหมอจางชอนนั่นเองและดูเหมือนว่าลูกสาวหมอซอยอนเนี่ยจะชอบหมอจางชอนแล้วก็เจอคนที่อยากให้เป็นแฟนกับแม่แล้วล่ะฮะเธอพยายามพูดหว่านล้อมให้แม่เธอเนี่ยไปจีบหมอจางชอนนั้นนะครับหมอซอยอนก็มีดุลูกสาวไปนิดหน่อยครับแต่ก็ทำหน้าตาเขินๆกับสิ่งที่ลูกสาวพูดณสถานที่เกิดเหตุครั้งที่สองของคดีถุงน่องแดงมีคนคนหนึ่งกำลังลากกระเป๋าที่บรรจุอะไรบางอย่างมายังสถานที่เกิดเหตุจากนั้นก็ได้ใช้สายไฟเนี่ยลากศพขึ้นไปบนเพดานของตึกร้างอีกครั้งทันใดนั้นนางเอกก็พูดขึ้นมาว่าสองทุ่มพอดีเป๊ะและคนที่หันมาคุยกับนางเอกนั่นก็คือพระเอกนะครับบอกเลยว่าตอนดูซีรีส์ตอนแรกเนี่ยนึกว่าดรเคนั้นกลับมาที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งแต่ซะที่ไหนได้ครับแท้จริงแล้วก็เป็นแค่การทดลองของพระเอกเฉยๆนะครับพระเอกมาเพื่อดูวิธีการที่แน่ชัดของดรเคนั่นเองว่าทำอะไรก่อนและหลังทั้งสองมีการพูดคุยกันครับโดยพระเอกบอกว่าโชคดีที่ดรเคนั้นยังไม่ได้ฆ่าใครเลยสักคนเพราะถ้าหากดรเคคิดจะฆ่าใครสักคนแล้วก็จะต้องทำให้ทีมอัยการปั่นป่วนมากกว่านี้แน่และจะไม่มีใครสักคนเนี่ยที่สามารถหยุดดรเคได้เลยหมอจางชอนกำลังนำยาไปให้แม่ของเขาแน่นอนว่าแม่ของเขานั้นเหมือนผู้ป่วยติดเตียงที่ขยับไปไหนมาไหนไม่ได้เลยแม้แต่น้อยทั้งสองได้พูดคุยถึงเรื่องราวที่ว่าหมอจางชอนมีนัดพบกับหมอซอยอนครับเวลาต่อมานางเอกเธอได้เดินทางไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านครับจึงทำให้บังเอิญเจอเข้ากับหมอเซลลี่ทั้งคู่ก็เลยเดินเข้าไปที่แคชเชียร์ด้วยกันกระทั่งก็ไปเจอกับคนแปลกๆที่กำลังยืนเถียงอยู่กับหน่วยรักษาความปลอดภัยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตลักษณะนี้ก็คงไม่ต้องเดากันแล้วล่ะฮะนั่นก็คือพระเอกที่ยืนต่อแถวอยู่นั่นเองพระเอกเนี่ยได้นำกระเป๋าของเขาเนี่ยเข้ามาในห้างนะครับแล้วขากลับหน่วยรักษาความปลอดภัยต้องการตรวจกระเป๋าที่ว่านี้แต่พระเอกยังไงก็ไม่ยอมครับจึงยื้อยุดฉุดกระชากกระเป๋ากันนะครับกระทั่งกระเป๋าเนี่ยก็กระจายแล้วก็พบว่ามีหุ่นจำลองคดีถุงน่องแดงอยู่และก็มีมีดอยู่ด้วยเมื่อผู้คนภายในซูเปอร์มาร์เก็ตเห็นแบบนั้นจึงต่างพากันตกใจยกใหญ่ทันใดนั้นนางเอกและหมอซาลี่ก็เดินเข้ามาพอดีครับหมอซาลี่กล่าวว่าเจ้าหุ่นยนต์ที่ว่าที่พระเอกนำมาเนี่ยชื่อว่าเจนเป็นหุ่นจำลองที่ใช้ไว้สำหรับจำลองเป็นศพของหญิงสาวนิรนามคดีถุงน่องแดงนั่นเองหน่วยรปภได้แจ้งกับนางเอกว่ารู้จักกับพระเอกหรืออย่างไรนางเอกก็ได้ตอบไปตามความจริงนะครับว่าพระเอกนั้นอาศัยอยู่ที่หอพักห้องชุดเดียวกันจากนั้นก็ได้นำบัตรอัยการของนางเอกอ่ะขึ้นมาบอกรปภว่าพระเอกคือหนึ่งในทีมนิติเวชที่ช่วยเหลือคดีอยู่และของที่พระเอกนำมานั้นก็คือของที่ใช้สำหรับสืบสวนคดีนะครับสุดท้ายรปภก็เลยยอมปล่อยพระเอกไปจนได้หลังจากพระเอกไปหมอซาลี่ก็พรึมพำว่าไม่ควรปล่อยให้พระเอกอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับเธอจึงตัดสินใจว่าจะวางแผนจีบพระเอกแบบจัดเต็มจัดสุดอีกครั้งหนึ่ง
ก็ควรจะเร่งมือได้แล้ว
ไอโอมันซังกำลังหนีประกาศจับอย่างลุกลี้ลุกลนและแล้วตำรวจหน่วยลาดตระเวนก็พบเข้ากับโอมันซังจนได้มันได้หนีไปยังที่ซ่อนรถที่ใช้หลบหนีไว้อีกคันหนึ่งตำรวจพยายามไล่ล่าโอมันซังโอมันซังร้อนรนสุดขีดครับและในที่สุดมันก็เข้าไปยังที่จอดรถอัตโนมัติพร้อมหลบหนีซ่อนตัวพ้นเงื้อมือของตำรวจลาดตระเวนได้สำเร็จจนได้มันพยายามหาของกินเพื่อความอยู่รอดแล้วก็เปิดข่าวทางวิทยุแน่นอนว่าข่าวกำลังครึกโครมเรื่องของมันอย่างหนักเรามาดูเรื่องราวที่โอมันซังเนี่ยทำไมถึงหนีรอดจากการตามจับในคืนก่อนหน้ากันดีกว่าครับแท้จริงแล้วมันได้รับแจ้งจากสายในสำนักอัยการโซขณะอยู่บนรถถึงเรื่องราวที่ว่ามันถูกเหล่าอัยการไล่ล่าอยู่เลขาโอมันซังจึงตัดสินใจให้ลูกพี่ของมันเนี่ยหนีออกมาจากรถระหว่างกลางทางนั่นเองกลับมากันที่ปัจจุบันครับโอมันซังได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและโทรหาพ่อแต่พ่อก็กลับไม่รับสายเลยอย่างที่เคยบอกไปครับว่าพ่อโอมันซังหรือว่าเจ้าของซองจินกรุ๊ปรวมหัวกับอัยการโนตัดสินใจจะตัดหางปล่อยวัดไอโอมันซังแล้วนะครับจึงไม่รับสายจากลูกชายและนั่นจึงทำให้โอมันซังต้องหนีหัวซุกหัวซุนกันต่อไปตามเดิมครับเมื่อประกาศจับต่างๆและข่าวโด่งดังไปทั่วจึงทำให้สำนักงานอัยการโซตะวันออกนั้นต้องรับสายจากผู้คนมากมายในเรื่องของเบาะแสแต่เบาะแสที่แท้จริงนั้นก็ยังคงไม่ปรากฏขึ้นเลยแม้แต่น้อยไม่ใช่แค่สำนักอัยการโซครับที่ต้องรับสายนิติเวชก็ต้องรับสายด้วยเช่นกันโทรกันวุ่นวายกระทั่งถึงขั้นผอ.นิติเวชเนี่ยต้องรับสายเลยละฮะพระเอกถูกหมอมาโทษว่าเป็นความผิดของพระเอกทั้งหมดที่นิติเวชต้องวุ่นวายขนาดนี้นั่นเพราะพระเอกเนี่ยดันเปลี่ยนการสรุปผลการชันสูตรของโอมันซังของเขานั่นเองครับด้านฝั่งอัยการโซตะวันออกก็มีการประชุมกันในเรื่องของโอมันซังและการจัดการของสำนักอัยการโซโดยสรุปการประชุมจะมีใจความดังนี้ฮะจะมีการตั้งค่าหัวผู้ให้เบาะแสหรือพบเห็นโอมันซังเพื่อที่จะสามารถหาตัวโอมันซังได้เร็วขึ้นอัยการคันขัดว่าหากสรุปการประชุมเป็นแบบนี้ข้อมูลที่เกี่ยวกับโอมันซังอาจจะเป็นเท็จบ้างและสำนักอัยการโซตะวันออกจะต้องรับสายจากประชาชนหนักขึ้นกว่าเดิมแต่อัยการโนก็ตัดสินใจแล้วล่ะครับว่าจะต้องรับทุกสายที่โทรเข้ามาแล้วตรวจสอบหาความจริงพร้อมกันนี้อัยการโนก็สั่งให้อัยการโดนั้นทำหน้าที่ตะลุยจับโอมันซังอย่างเต็มที่และยกหน้าที่อื่นๆทั้งหมดที่อัยการโดรับผิดชอบอยู่เนี่ยให้กับนางเอกเป็นคนจัดการทั้งหมดนางเอกได้รับทราบคำสั่งนี้ครับอัยการโดได้พูดถึงดรเคขึ้นมาในที่ประชุมและบอกว่าดรเคคือตัวแปรสำคัญของคดีเช่นกันอัยการโนสั่งให้อย่าเพิ่งไปสนดรเคให้มากนักเพราะว่าดรเคนั้นเป็นเพียงลูกกระจอกของไอโอมันซังควรโฟกัสที่ไอโอมันซังเสียมากกว่าจากนั้นก็ได้ให้อัยการโดกับนางเอกออกไปจัดการตามหน้าที่ที่ได้แบ่งไปส่วนอัยการคันยังคงอยู่คุยกับอัยการโนต่อครับประเด็นหลักๆเป็นเรื่องการจัดการกับดรเค อัยการโนพยายามให้อัยการคันนั้นจัดการปิดปากดรเคอันเนื่องจากกลัวว่าเรื่องราวจะสาวมาถึงตัวของอัยการโนนั่นเองอัยการคันแสดงเจตนาที่จะเก็บดรเคเอาไว้ใช้งานต่อครับและบอกว่าตนนั้นสามารถควบคุมดรเคได้อย่างแน่นอนแล้วเขาจะควบคุมได้อย่างไรนั้นก็คงต้องรอเนื้อเรื่องเฉลยกันเช่นเคยอัยการโนยังคงกลัวอยู่ดีครับเพราะว่าดรเคอาจจะถูกจับและสารภาพขึ้นมาซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อตัวอัยการโนอัยการคันจึงพูดประชดกับอัยการโนโดยบอกว่าถ้าเขาจัดการดรเคแล้วดรเคสารภาพแค่อัยการคันที่มีส่วนรู้เห็นกับการจัดฉาก ทุกๆอย่างก็จะตกมาที่อัยการคันคนเดียวอัยการคันจึงขู่อัยการโนว่าถ้าหากดรเคและอัยการคันโดนจับยังไงยังไงซองจินกุ๊บและอัยการโนจะต้องไม่รอดแน่ๆอัยการโนได้แต่ทำหน้าตกใจที่ยินคำขู่นี้นะครับสรุปก็คืออัยการโนกับอัยการคันก็ตัดสินใจจะเก็บดรเคเนี่ยไว้ใช้งานตามเดิมนะครับหมอซยอนกำลังนั่งตรวจลายเซ็นของผู้ร้ายในคดีคดีหนึ่งอยู่อย่างขมักเขม้นซึ่งวันนี้หมอซยอนดูจะแต่งตัวสวยผิดหูผิดตาแถมฉีดน้ำหอมและใส่ชุดเดรสสุดน่ารักมาด้วยจึงถูกไอ้เจ้าผู้ช่วยซุงเนี่ยแซวนะครับว่าจะไปเจอผู้ชายและใช่แล้วล่ะฮะหมอซยอนนางอ่ะนัดกับหมอจางชอนไว้นั่นเองก็ลูกสาวนางนั่นแหละฮะที่ยุให้หมอซยอนเนี่ยไปตีสนิทกับหมอจางทั้งสองได้พบกันแล้วล่ะฮะโดยขณะนั้นหมอซยอนได้ทิ้งลูกสาวเอาไว้กับหมอจางลูกหมอซยอนได้ถามหมอจางชอนเนี่ยว่าคิดยังไงกับแม่ของเธอหมอจางชอนมีท่าทีครุ่นคิดครับและเหมือนจะรู้สึกอะไรบางอย่างต่อหมอซยอนอยู่บ้างเหมือนกันแต่ขณะที่หมอจางกำลังคิดแล้วก็กำลังจะตอบคำถามลูกหมอซยอนนะครับหมอซยอนก็ได้กลับมาเสียก่อนลูกหมอซยอนก็ได้ชวนหมอจางเนี่ยไปงานวันเกิดของเธอซึ่งดูเหมือนว่าแม่ของเธอก็กลัวจะเสียมารยาทมากๆนะครับที่จู่ๆลูกสาวก็ชวนหมอจางชอนไปงานวันเกิดจึงได้ดุลูกสาวแต่อยู่ดีๆลูกหมอซยอนก็ได้ดึงดราม่าเรื่องที่ว่าลูกหมอซยอนนั้นไม่เคยได้เลี้ยงวันเกิดกับผู้เป็นพ่อแท้ๆเลยซึ่งตรงนี้ซีรีส์ก็ไม่ได้เล่านะครับว่าสามีของหมอซยอนนั้นไปไหนแต่ผมคิดว่าสามีของหมอซยอนเนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ลูกหมอซยอนเนี่ยยังเล็กๆนะครับอย่างไรก็ตามครับดราม่านี้ได้ผลนะครับนั่นเพราะว่าทำให้หมอจางเองก็รู้สึกถึงชีวิตในวัยเด็กของตนที่ต้องอยู่จัดงานวันเกิดกับแม่สองคนแล้วก็ไม่มีพ่อเช่นเดียวกันกับลูกหมอซยอนสุดท้ายหมอจางชอนก็เลยตอบตกลงที่จะไปงานวันเกิดลูกสาวหมอซยอนนะครับหลังจากตอบตกลงมือถือของหมอจางก็มีเคสฉุกเฉินโทรจากโรงพยาบาลเรียกตามพอดีครับขณะที่ลูกหมอซยอนกำลังดีใจอยู่นั้นก็มีสายตาแปลกๆจากชายปริศนาจ้องมาที่ลูกสาวหมอซยอนด้วยสายตาเครียดแค้นในวันเกิดของลูกหมอซอยอนที่ถูกจัดขึ้นณบ้านของเล่นของเด็กๆแห่งหนึ่งลูกหมอซอยอนกำลังรอหมอจางชอนอย่างใจจดใจจ่อหมอซอยอนพยายามมองดูลูกสาวตลอดเวลาพร้อมทั้งมองมือถือเพื่อตรวจดูว่าหมอจางจะติดต่อมาหรือไม่แต่ก็ยังคงเงียบเชียบไม่มีแม้แต่ข้อความใดๆเลยครับเหล่าผู้ปกครองที่มาร่วมงานวันเกิดต่างพากันขอบคุณหมอซยอนที่ช่วยจับครูเสื้อเหลืองที่กัดลูกๆของผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองได้ทราบข่าวเกี่ยวกับครูเสื้อเหลืองว่าหลังจากที่ครูเสื้อเหลืองถูกจัดการครูเสื้อเหลืองก็ถูกแฟนทิ้งไปครับเนื่องจากแฟนหนุ่มของครูเสื้อเหลืองเนี่ยไปเป็นทหารแล้วกลับมาหลังจากปลดประจำการก็ได้ทำงานในบริษัทใหญ่แล้วดันมารู้ข่าวเรื่องครูเสื้อเหลืองเนี่ยลาออกจากการเป็นครูพอดีแฟนหนุ่มจึงได้ทิ้งไปหมอซอยอนครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้จากนั้นก็ได้หันไปหาลูกสาวของเธอเหมือนเดิมแต่แล้วจู่ๆการมองเห็นของเธอก็ถูกบดบังจากกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับหมอซยอนตกใจอย่างมากและพยายามที่จะตามหาลูกสาวแต่กลับไม่พบลูกสาวเลยเธอค้นดูทั่วๆครับกระทั่งก็พบเข้ากับลูกโป่งที่ลูกสาวของเธอถือและหมอซยอนพบเห็นเป็นครั้งสุดท้ายหมอซยอนได้วิ่งตามลูกโป่งไปทันทีแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ตามไปไม่ทันครับหมอซยอนพบเพียงแค่ลูกโป่งที่ติดอยู่หน้าลิฟต์เพียงเท่านั้นหมอซยอนได้วิ่งลงบันไดเพื่อหวังให้ทันลิฟต์ที่ลูกเธอลงไปแต่ก็ไม่ทันแล้วครับลิฟต์นั้นเร็วกว่าสุดท้ายเธอก็คาดกับลูกสาวจนได้ หมอซยอนตัดสินใจไปหาหน่วยรักษาความปลอดภัยเพื่อตรวจเช็คกล้องวงจรปิดและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับลูกสาวของหมอซยอนลูกสาวของเธอถูกลักพาตัวโดยชายชุดดำปริศนาที่เคยแอบซุ่มดูน้องกับหมอซยอนนั่นเองครับหมอซยอนร้องโฮด้วยความตกใจอย่างมากและสติแตกทันทีจากนั้นเธอก็ตั้งสติได้และเธอก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจหมอซยอนมีน้ำเสียงสั่นคลอและตกใจสุดขีดขณะโทรแจ้งตำรวจทันใดนั้นหมอจังชอนที่มาวันเกิดลูกสาวหมอซยอนก็มาได้ยินเสียงหมอซยอนสติแตกพอดีจากนั้นก็ทราบแล้วล่ะฮะว่าลูกสาวหมอซยอนนั้นถูกลักพาตัวไปเมื่อทีมสืบสวนอาชญากรรมได้รับแจ้งเหตุลักพาตัวจึงมีการวอประสานงานเพื่อติดตามผู้ต้องสงสัยและตามหาลูกสาวหมอซยอนกันครับหมอจางชอนได้เดินไปส่งหมอซยอนที่ต้องไปให้การกับตำรวจนะครับพร้อมจ้องหมอซยอนด้วยใบหน้าอันเป็นห่วงเป็นใยอย่างมากอีกด้านหนึ่งนางเอกและหมอเซลลี่ทั้งคู่ก็ได้รับแจ้งและรู้เรื่องราวที่ลูกสาวหมอซยอนเนี่ยถูกลักพาตัวแล้วล่ะฮะจึงรีบพากันไปที่สถาบันนิติเวชกันนะครับเช่นเดียวกันกับพระเอกที่อยู่ห้องติดกันกับนางเอกก็ออกมาพร้อมกันทุกคนตัดสินใจให้นางเอกซิ่งรถขับไปอย่างสถาบันนิติเวชพร้อมกันครับและในที่สุดก็มาถึงกันแล้วล่ะฮะซึ่งณขณะนั้นสถานการณ์ภายในห้องประชุมของสถาบันนิติเวชออกจะวุ่นวายเอามากๆครับตำรวจสืบสวนแจ้งว่าตอนนี้มีประกาศค้นหาตัวน้องกันอย่างเต็มกำลังแล้วพร้อมทั้งปิดทางออกท่าเรือต่างๆเรียบร้อยนางเอกได้ถามว่าตอนนี้มีการติดต่อกลับจากคนร้ายหรือยังแน่นอนว่าคนร้ายลักพาตัวลูกหมอซยอนนั้นยังคงเงียบกริบและยังไม่มีการเรียกร้องสิ่งที่ต้องการแต่อย่างใดเลยสักนิดพร้อมกันนี้ทีมนิติเวชก็ได้ทำการเชื่อมต่อมือถือของหมอซยอนเข้ากับเครื่องติดตามพิกัดอย่างด่วนจีกระทั่งก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะฮะเหลือเพียงแค่รอให้คนร้ายนั้นโทรเข้ามาก็เท่านั้นเองขณะที่ทุกคนกำลังจดจ่อกับการติดตามนั้นแน่นอนว่าคนที่เสียใจที่สุดนั้นก็คือหมอซยอนที่ปล่อยให้ลูกสาวของเธอนั้นคลาดสายตาจนเกิดเรื่องราวบานปลายเช่นนี้หมอซยอนเอาแต่ร้องไห้อย่างเศร้าเสียใจครับทุกๆคนต่างพากันเข้ามาปลอบใจหมอซยอนและสัญญาว่าจะพยายามอย่างสุดความสามารถในการจับคนร้ายและพาลูกสาวหมอซยอนกลับมาอย่างปลอดภัยหมอมาเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของหมอซยอนอย่างดีที่สุดอันเนื่องจากในภาคที่หนึ่งถ้าใครจำได้ก็คือหมอมานั้นได้เสียลูกชายไปจากการที่ลูกชายของเขานั้นได้รับยาเกินขนาดและตกลงมาจากตึกนั่นเองครับพระเอกได้พูดขึ้นมาว่าคดีนี้เพิ่งเริ่มต้นให้ทุกคนใจเย็นๆเข้าไว้ก่อนหมอซยอนพยายามอ้อนวอนขอร้องทีมอัยการและทีมสืบสวนให้ทุกคนพาลูกสาวของเธอกลับมาอย่างปลอดภัยพร้อมน้ำตาที่ไหลพรากมากขึ้นและมากขึ้นครับ อีกด้านหนึ่งฝั่งของคนร้ายที่ลักพาตัวมันได้มัดข้อมือข้อเท้าและปิดตาลูกสาวหมอซยอนเอาไว้และนำไปซ่อนไว้ในห้องแห่งหนึ่งที่มีประตูเหล็กและกระป๋องต่างๆมากมายภายในห้องณห้องประชุมของสถาบันนิติเวชนางเอกได้เริ่มสอบถามถึงสิ่งที่หมอซยอนพอจะนึกออกก่อนที่ลูกสาวของหมอซยอนจะถูกลักพาตัวไปหมอซยอนได้เล่าเรื่องที่ว่าคนขับรถโรงเรียนขับรถชนลูกสาวแต่ก็ถูกจัดการไปแล้วโดยได้รับความช่วยเหลือจากหมอจางชอนนั่นเองส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องที่เกิดก่อนหน้านี้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็คือเรื่องที่ลูกสาวหมอซยอนนั้นถูกกัดนั่นเองซึ่งคนร้ายก็เป็นครูเสื้อเหลืองโดยปัจจุบันอย่างที่เคยเล่าไปครับเธอถูกแฟนทิ้งแล้วก็ถูกไล่ออกจากที่ทำงานจากการเปิดโปงของหมอซยอนนั่นเองฮะ ผอ.นิติเวชนึกออกว่างานของหมอซยอนเนี่ยคือการพิสูจน์เรื่องหลักฐานต่างๆอาจจะมีใครบางคนที่เคียดแค้นหมอซยอนบ้างก็เป็นได้ครับถ้ารวบรวมรายงานที่สั่งฟ้องกว่าเก้าปีที่หมอซยอนทำงานในสถาบันนิติเวชก็คงจะรู้ตัวผู้สงสัยเพิ่มเติมมากขึ้นอีกแต่ผู้สงสัยนั้นจะต้องมีมากกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียวครับที่หมอซยอนนั้นได้เขียนรายงานเรื่องหลักฐานไปผอ.นิติเวชยังแจ้งอีกว่าไม่เคยเจอเคสแบบนี้มาก่อนเพราะตนนั้นทำงานที่สถาบันนิติเวชมากกว่า สามสิบ ปีมีแต่ถูกขู่ฆ่าแล้วก็บอกว่าจะเผาสถาบันนิติเวชทิ้งเพียงเท่านั้นพระเอกได้พูดขึ้นมาว่าการกระทำของคนร้ายอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอะไรต่างๆหรือเหตุการณ์ก่อนหน้าก็เป็นได้อาจจะเป็นเพียงแค่การลักพาตัวธรรมดาธรรมดาเพื่อเรียกร้องค่าไถ่เฉยๆนะครับป้ามิโฮได้กล่าวเสริมกับคำพูดของพระเอกว่าถ้าหากเป็นการลักพาตัวธรรมดาธรรมดาจากผลวิจัยส่วนใหญ่คนร้ายไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเด็กสุดท้ายมันก็จะตัดสินใจฆ่าเด็กจนตายเมื่อหมอซยอนได้ยินผลวิจัยก็ยิ่งทำให้หมอซยอนนั้นยิ่งร้องไห้โฮเข้าไปใหญ่เลยละฮะพระเอกก็เลยโดนหมอมาด่าละครับทีนี้ที่พูดเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาทันใดนั้นหมอเซลลี่ก็มองเข้าไปในรูปสถานที่เกิดเหตุและพบว่าลูกสาวหมอซยอนนั้นมีขอบตาที่สีม่วงๆซึ่งนั่นหมายความว่ามีสารพิษที่เรียกว่าโพคาลซีรัปที่ในร่างกายของน้องนั่นเองครับและเจ้าสารนี้นั่นคือยานอนหลับในภาษาบ้านๆเรานี่แหละฮะเมื่อพบเห็นร่องรอยขอบตาม่วงนั้นหมายถึงว่าลูกหมอซยอนนั้นแพ้ยาชนิดนี้อย่างรุนแรงและเจ้ายานอนหลับชื่อเรียกยากๆที่ว่านี้ใช้เวลาออกฤทธิ์ประมาณสิบห้านาทีครับซึ่งหมายความว่าเด็กจะต้องถูกป้อนยาก่อนหลับประมาณสิบห้านาทีหมอเซลลี่จึงบอกให้ลองตรวจสอบตามกล้องวงจรปิดดูว่าอาจจะเจออะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างในสุดก็พบแล้วล่ะฮะว่าคนร้ายนั้นได้แอบใส่ยาลงในแก้วน้ำของลูกหมอซอยอนนั่นเองขณะที่ทีมสืบสวนและทีมนิติเวชทั้งหมดกรูเข้าไปในกล้องวงจรปิดทันใดนั้นมือถือของหมอซยอนก็มีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาใช่แล้วนะฮะมันคือเบอร์ของคนร้ายนั่นเองนะครับทุกๆคนเข้าประจำตำแหน่งเพื่อติดตามว่าคนร้ายนั้นโทรจากที่ไหนหมอซยอนรับสายและถามว่าคนร้ายคือใครคนร้ายได้ใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงและบอกหมอซยอนว่ามันไม่บอกหรอกว่ามันคือใครหมอซยอนได้ขอยินเสียงลูกสาวตามคำแนะนำของทีมติดตามในห้องประชุมคนร้ายปฏิเสธที่จะให้ยินเสียงพร้อมบอกว่าลูกสาวหมอซยอนนั้นหลับอยู่โดยต่อมามันก็ได้เรียกร้องข้อเสนอของมันแลกเปลี่ยนกับตัวเด็กดังนี้มันต้องการเงินจำนวนหนึ่งร้อยล้านวอนหรือราวเกือบสามล้านบาทซึ่งทั้งหมดจะต้องเป็นเงินสดเท่านั้นและให้หมอซยอนเป็นคนมาแลกเปลี่ยนที่ร้านขายยาแถบอินจูพร้อมบอกว่าให้หมอซยอนนั้นมาเพียงคนเดียวเท่านั้นหมอซยอนได้ขอให้คนร้ายส่งรูปมาให้ดูตามคำแนะนำของพระเอกเพื่อยืนยันว่าลูกสาวยังมีชีวิตอยู่มิเช่นนั้นหมอซยอนก็จะไม่เตรียมเงินไปให้แน่นอนว่าคนร้ายได้ปฏิเสธอีกครั้งจากนั้นสายก็ถูกตัดไปหน้าตาเฉยเลยล่ะครับเมื่อสายถูกตัดไปหน่วยที่แกะรอยด้วยเครื่องติดตามก็พากันแกะรอยเกือบจะสำเร็จแต่ก็ไม่สำเร็จอยู่ดีนะครับเพราะคนร้ายเนี่ยได้เปลี่ยนสถานที่ตั้งภายในมือถือของมันอีกครั้งหมอซยอนสติแตกอีกครั้งหนึ่งนั่นเพราะเธอนั้นได้ไปทำตามคำแนะนำของพระเอกเรื่องขอรูปครับแล้วคิดว่าทำให้คนร้ายไม่พอใจจนทำให้คนร้ายเนี่ยอาจจะไปทำร้ายลูกสาวได้นะครับแต่ถึงกระนั้นครับคนร้ายก็ได้ส่งข้อความมาแล้วก็มีรูปของลูกสาวของหมอซยอนนั้นหลับอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่มีกระป๋องเปล่าๆอยู่เพียบไปหมด ด้านหมอจางชอนเขาก็ได้โทรไปติดตามความคืบหน้าจากสถานีตำรวจเกี่ยวกับคดีของลูกสาวหมอซอยอนแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยเนื่องจากยังคงอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนนั่นเองครับหมอซอยอนได้เตรียมตัวบนรถของอัยการก่อนนำเงินไปให้คนร้ายโดยหมอซอยอนได้ถูกติดตั้งกล้องที่ตัวและก็เครื่องดักฟังเอาไว้ด้วยเธอมีอาการสั่นคลอนและลุงดงชิกก็ได้มาปลอบใจหมอซอยอนให้ใจเย็นๆและมีสติซึ่งลุงดงชิกแกก็ได้พูดกับหมอซอยอนว่าตัวลุงดงชิกเองก็มีลูกสาวเพียงคนเดียวเช่นกันยังไงทีมสืบสวนและทีมอัยการจะทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่แน่นอนต่อมาหมอซอยอนก็ได้เดินเท้าไปยังสถานที่นัดแลกเปลี่ยนเงินของคนร้ายโดยมีตำรวจนอกเครื่องแบบติดตามไปอยู่ห่างๆและประจำตามจุดต่างๆด้วยขณะที่หมอซยอนยืนอยู่หน้าร้านขายยาซึ่งเป็นสถานที่นัดพบนั้นเธอก็ได้รับข้อความจากคนร้ายให้เปลี่ยนสถานที่นัดพบเป็นร้านกาแฟที่อยู่ห่างจากสถานที่นัดพบแรกไม่มากนักทีมอัยการที่เฝ้าดูอยู่ในกล้องติดตามก็รู้ทันทีว่าคนร้ายนั้นจะต้องบอกหมอซยอนให้เปลี่ยนสถานที่นัดพบแลกเงินแน่นอนจึงสั่งกำชับให้ตำรวจนอกเครื่องแบบติดตามหมอซยอนไปอย่างระมัดระวังกระทั่งหมอซยอนก็เดินทางมาถึงร้านกาแฟแล้วล่ะฮะเธอได้รับข้อความอีกครั้งหนึ่งสั่งให้เข้าไปอย่างห้องพนักงานของร้านกาแฟโดยใช้รหัสตามที่คนร้ายบอกคนร้ายส่งข้อความมาอีกครั้งหนึ่งให้หมอซยอนนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เหมือนกับพนักงานร้านขายกาแฟนะครับด้านฝั่งอัยการที่ติดตามกล้องบนตัวหมอซยอนจู่ๆกล้องก็ใช้การไม่ได้ซะงั้นและสาเหตุที่กล้องและเครื่องดักฟังใช้การไม่ได้นั้นเพราะคนร้ายเนี่ยได้โทรเข้ามาในมือถืออีกเครื่องหนึ่งในห้องของพนักงานร้านกาแฟแล้วสั่งให้หมอซยอนนั้นโยนเสื้อที่ติดตามเครื่องติดตามต่างๆเนี่ยลงไปในถังน้ำข้างๆนั่นเองนะครับหมอซยอนยังถูกสั่งจากคนร้ายให้ออกไปทางประตูด้านหลังของร้านกาแฟด้วยสภาพปลอมตัวเป็นพนักงานร้านกาแฟอีกด้วยหมอซยอนไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกเสียจากทำตามคนร้ายเพราะหมอซยอนนั้นเธอเป็นห่วงลูกสาวอย่างสุดหัวใจนั่นเองครับด้านฝั่งอัยการเมื่อเครื่องแกะรอยถูกทำลายก็ไม่มีทางอยู่เฉยครับได้สั่งการให้ตำรวจนอกเครื่องแบบทุกคนรุดเข้าไปที่ห้องพนักงานทันทีกระทั่งก็พบว่าหมอซยอนนั้นได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหนีไปแล้วหลังจากแจ้งเรื่องนี้ให้ทีมอัยการติดตามกล้องทราบทีมอัยการที่ติดตามกล้องก็พากันตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบร้านกาแฟกันกระทั่งก็พบว่าหมอซยอนนั้นได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกำลังไปยังสถานที่นัดพบอีกแห่งหนึ่งลุงดงชิกและตำรวจสืบสวนนายหนึ่งทนไม่ไหวแล้วล่ะฮะจึงตัดสินใจต้องลุยเองลุงดงชิกได้วิ่งไล่ตามพิกัดในกล้องวงจรปิดไปเรื่อยๆด้านฝั่งหมอซยอนที่เดินอยู่ด้วยสภาพจิตใจเม่อๆสุดท้ายก็ไม่ทันระวังตัวครับคนร้ายก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ฉกเงินจำนวนหนึ่งร้อยล้านวอนไปหน้าตาเฉยลุงดงชิกพบเห็นหมอซอยอนพอดีครับก็เลยวิ่งไล่ล่าคนร้ายสุดชีวิตกระทั่งลุงดงชิกแกเนี่ยด้วยความที่เคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่สืบสวนชั้นอาวุโสแกเลยตัดสินใจแย่งปืนตำรวจที่ติดตามมานะครับจากนั้นก็ยิงไปที่คนร้ายคนร้ายเสียหลักครับรถคว่ำแล้วมันก็วิ่งหนีอยู่คนร้ายลักพาตัววิ่งหนีสุดชีวิตโดยไม่ทันระวังตัวจนมันก็ถูกรถชนเข้าเต็มๆแล้วก็ล้มกลิ้งล้มหงายหมอซยอนกับนางเอกที่ตามมาก็ตกใจอย่างมากนะครับนั่นเพราะถ้าหากคนร้ายตายหมอซยอนจะไม่มีวันรู้เลยว่าลูกสาวของเธอนั้นถูกขังไว้อยู่ที่ไหนนั่นเอง ในที่สุดคนร้ายลักพาตัวก็ถูกนำตัวส่งมาที่โรงพยาบาล ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่หมอจางชอนเป็นคนดูแลแผนกฉุกเฉินแห่งนี้ และหมอจางก็ได้นำตัวคนร้ายเนี่ยเข้าไปห้องผ่าตัดโดยด่วน ฝั่งนิติเวชพวกเขาก็ได้รับแจ้งเรื่องคนร้ายเนี่ยบาดเจ็บจากการถูกรถชนเช่นกัน พวกเขาต่างพากันตกใจกับสถานการณ์นี้ เพราะนั่นแหละฮะคนร้ายลักพาตัวเป็นบุคคลเดียวที่รู้ว่าลูกสาวหมอซอยอนนั้นถูกขังไว้ที่ไหนนั่นเองนะครับพระเอกจู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าไม่มีเวลาเหลืออีกแล้วพระเอกเปิดดูรูปที่หมอซอยอนได้รับจากคนร้ายขึ้นมาและพบว่าห้องนั้นเป็นห้องที่อุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาโดยดูจากรูปภาพที่หูตาจมูกปากของลูกสาวหมอซอยอนนั้นซีดลงจากการได้รับความเย็นทีมนิติเวชต่างพากันสลดใจและสติแตกกับสถานการณ์สุดโต่งครั้งนี้ป้ามีโฮที่อยู่ในสถาบันนิติเวชได้ถามว่าถ้าหากน้องอยู่ในอุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศานี้จะสามารถอยู่ได้นานเท่าไหร่คำตอบของหมอมาก็คือสามชั่วโมงเป็นอย่างน้อยในมนุษย์ธรรมดาธรรมดาผู้ช่วยซุงกล่าวเสริมว่าหากเป็นปฏิกิริยาภายในร่างกายของเด็กจะไม่เหมือนกับผู้ใหญ่นะครับจะสามารถทนต่ออุณหภูมิที่ต่ำได้มากขึ้นซึ่งคล้ายกับสภาวะจำศีลของสัตว์พระเอกเริ่มมองดูรูปและครุ่นคิดบางอย่างอีกครั้งพร้อมทั้งพูดถึงงานวิจัยอันนึงเกี่ยวกับการจำศีลของมนุษย์ซึ่งผลวิจัยแจ้งว่าสถิติที่ทำการทดลองจำศีลในอุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาสามารถทำได้เพียงแค่หกชั่วโมงสามสิบนาทีเท่านั้นและลูกสาวหมอซอยอนเนี่ยถูกลักพาตัวไปแล้วกว่าสองชั่วโมงสรุปอีกครั้งก็คือลูกสาวหมอซอยอนจะมีเวลาเพียงอีกแค่สี่ชั่วโมงครึ่งในห้องเย็นก่อนจะเสียชีวิตลงนั่นเองการผ่าตัดของหมอจางชอนได้เริ่มขึ้นและด้วยความที่คนร้ายนั้นเสียเลือดมากสุดๆหมอจางชอนพยายามเต็มที่ในการรั้งชีวิตของคนร้ายลักพาตัวขณะเดียวกันหมอซยอนเริ่มสติแตกอีกครั้งและร้องไห้ออกมาพร้อมพึมพำกับตัวเองว่าทำไมตนนั้นถึงได้ซวยขนาดนี้ต้องมานั่งลุ้นให้คนร้ายที่ลักพาตัวลูกสาวของตนรอดจากการตายเพื่อที่จะรู้ว่าลูกสาวอยู่ที่ไหนนางเอกได้แต่ปลอบใจหมอซยอนครับส่วนลุงดงชิกแกก็ได้โทษตัวเองเช่นกันครับที่ตัดสินใจผิดพลาดยิงปืนและทำให้คนร้ายนั้นต้องวิ่งหลบหนีจนถูกรถชนหมอจางชอนพยายามทำ ซี พี อาร์ เพื่อรั้งชีวิตคนร้ายลักพาตัวอย่างสุดความสามารถครับแต่ก็ไม่เป็นผลใดๆทั้งสิ้นหมอจางชอนได้ถามหาตัวยาตัวหนึ่งในห้องผ่าตัดที่เรียกว่าอีพิเนฟรินหรือว่าอะดรีนาลีนนะครับซึ่งความสามารถของเจ้ายาตัวนี้เป็นยาฉุกเฉินทางการแพทย์ที่สามารถกระตุ้นให้มนุษย์นั้นตื่นขึ้นมาจากความตายได้ในระยะหนึ่งนั่นเองครับผมได้ตีความหมายจากความเข้าใจในการดูซีรีส์นะครับส่วนข้อมูลจริงๆเนี่ยผมก็ได้แปะไว้ตามนี้แหละฮะต่อกันที่เนื้อเรื่องดีกว่าเมื่อคนร้ายลักพาตัวได้รับเจ้าอะดรีนาลีนฉีดเข้าไปในหัวใจคนร้ายก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ได้บอกประโยคบางอย่างแก่หมอจางชอนเอาไว้และประโยคนั้นคืออะไรก็คงต้องรอเนื้อเรื่องเนี่ยเฉลยนะครับด้านป้ามีโฮและเจ้าหน้าที่สืบสวนคนหนึ่งได้สืบทะเบียนรถของมอเตอร์ที่ขับฉกกระเป๋าเงินก็พบว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยมาจึงแจ้งให้กับทีมนางเอกทราบและป้ามีโฮก็ได้แจ้งอีกว่าไม่พบร่องรอยคนร้ายบริเวณโดยรอบจากกล้องวงจรปิดตอนวิ่งไล่ล่าเลยนั่นเพราะวันนั้นเป็นวันหยุดและคนก็พลุกพล่านเกินกว่าจะเจอนั่นหมายความว่าไม่สามารถติดตามคนร้ายได้เลยว่าคนร้ายคนนั้นได้ทำอะไรหรือไปที่ไหนก่อนจะมาลักพาตัวลูกสาวหมอซยอนนั่นเองครับสรุปก็คือทีมสืบสวนเดินทางมาถึงทางตันที่ทีมสืบสวนและทีมอัยการไม่สามารถสืบต่อกันได้ ลุงดงชิกเอาแต่โทษตัวเองที่ลั่นเหนี่ยวไกไปอีกแล้วล่ะฮะหมอจางชอนได้เดินออกจากห้องฉุกเฉินด้วยร่างกายเปื้อนเลือดพร้อมทั้งบอกหมอซอยอนว่าคนร้ายลักพาตัวได้ตายไปแล้วหมอซอยอนล้มลงเข่าทรุดแล้วร้องไห้อย่างหนักออกมาทันทีพร้อมทั้งตะโกนเรียกชื่อลูกสาวของเธออย่างเศร้าเสียใจต้องบอกเลยว่าซีนนี้ในซีรีส์เต็มเป็นฉากที่สะเทือนใจเอามากๆครับด้านนางเอกเมื่อเห็นหมอซอยอนเป็นเช่นนั้นเธอก็ร้องไห้น้ำตาซึมเช่นกันพร้อมสั่งการให้บรรดาลูกน้องของเธอจัดการแถลงข่าวและสืบสวนคดีอย่างเปิดเผยเพื่อให้ได้เบาะแสของน้องโดยเร็วที่สุดรวมถึงแจ้งลูกน้องของเธอให้นักข่าวเนี่ยลงข่าวในสำนักพิมพ์ทุกสำนักและลงข่าวทางโซเชียลมีเดียในอินเทอร์เน็ตทุกๆแพลตฟอร์มประชาชนต่างพากันสลดใจกับเหตุการณ์ข้างต้นนี้ด้านอัยการคันที่ตอนนี้กำลังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีกับเรื่องโอมันซังเขาก็ดื่มจนเมาปิ้นแล้วครับแต่ทันใดนั้นก็ได้รับสายจากนักข่าวเจ้าเดิมนะครับซึ่งด้วยความที่ไอ้เจ้าอัยการคันเนี่ยมันเมาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับนักข่าวได้โทรมาแจ้งเรื่องเด็กหายให้กับอัยการคันฟังด้านนางเอกครับได้เดินทางไปยังสถาบันนิติเวชแห่งชาติมาถึงในห้องประชุมก็โดนด่าจากหมอมาทันทีเรื่องที่ว่าปล่อยให้คนร้ายหลุดมือแล้วก็ตายอีกต่างหากทันใดนั้นคนที่ตรวจลายนิ้วมือของคนร้ายลักพาตัวก็เข้ามาในห้องพร้อมแจ้งข่าวร้ายอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับรอยนิ้วมือของคนร้ายลักพาตัวซึ่งตรวจพบว่ารอยนิ้วมือของคนร้ายลักพาตัวเนี่ยไม่ตรงกับฐานข้อมูลของประชาชนในเกาหลีใต้อีกแล้วล่ะฮะนั่นหมายความว่าทีมสืบสวนจึงไม่รู้ว่าไอ้คนร้ายนั้นเป็นใครมาจากไหนนั่นเองครับนางเอกเอาแต่ขอโทษกับเหตุการณ์ผิดพลาดที่เกิดขึ้นทุกคนต่างพากันสลดใจซึ่งณเวลานั้นเวลาของลูกสาวหมอซอยอนเหลือเพียงแค่สี่ชั่วโมงก่อนจะเสียชีวิตลงจากความเย็นทันใดนั้นพระเอกก็ได้ถามถึงศพของคนร้ายนางเอกตอบว่าอยู่ที่โรงพยาบาลจากนั้นพระเอกก็บอกว่าให้นำศพของคนร้ายมาให้เขาทำการชันสูตรเขาจะต้องหาความจริงเพื่อช่วยเหลือลูกน้องของเขาให้จงได้นั่นเองในที่สุดหมอจางชอนก็นำศพของคนร้ายลักพาตัวเนี่ยมายังสถาบันนิติเวชแล้วล่ะฮะพระเอกจำได้ทันทีว่าหมอจางชอนคือคนที่พระเอกเคยเจอที่สำนักอัยการโซตะวันออกตอนคดีถุงน่องแดงนะครับพระเอกรีบพาศพของคนร้ายเนี่ยเข้าไปห้องชันสูตรแล้วล่ะฮะแล้วก็กำลังจะเริ่มชันสูตรพระเอกบอกว่าจะต้องตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างภายในร่างกายของคนร้ายเพื่อทราบถึงการใช้ชีวิตของคนร้ายว่าทำอะไรมาบ้างในวันก่อนเสียชีวิตหมอจางชอนได้เดินตามเข้ามาเพื่อดูว่าพระเอกนั้นชันสูตรอย่างไรโดยหมอจางชอนเนี่ยเข้ามาขอดูเป็นกรณีพิเศษนะครับเนื่องจากหมอจางชอนเนี่ยเป็นเจ้าของไข้ของคนร้ายนั่นเองนะครับแล้วการชันสูตรของพระเอกจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรารู้กันแน่นอนครับและนี่คือบทสรุปใน part ถัดมาครับสุดท้ายครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและสนับสนุนทุกคอนเทนต์ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ